สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ การ สร้าง dashboard โดยใช้ตัว Fabric Copilot นะครับ Fabric Copilot เนี่ยมันคือ ตัวระบบ AI ผู้ช่วยที่อยู่ในตัว Power บี ไอ หรือตัว Microsoft Fabric นะครับที่จะมาคอยช่วยเราในการทำงานต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้คุณจะพบว่าเวลาที่คุณสร้าง dashboard นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ คุณจะ ต้องเรียนรู้การเขียนคำสั่งนู่นนี่นั่นใช้เวลานานนะครับ และมันอาจจะยากเกินไปในการที่เราจะมาสร้าง dashboard ด้วยตัวเองนะครับ แต่ด้วย Fabric Copilot นะครับ ตอนนี้คุณสามารถสร้าง dashboard โดยใช้คำพูดธรรมดาธรรมดาคำสั่งธรรมดาธรรมดา นะครับ สั่งให้มันสร้าง dashboard ให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนรู้อะไรเยอะแยะอย่างนั้นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัว Fabric Copilot จะมาช่วยเราเราได้บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือมารู้จักตัว Fabric Copilot ก่อนว่าคืออะไรนะครับ บางท่านอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า Copilot อยู่แล้ว หรือเคยใช้ Copilot อยู่แล้วนะครับ บน Windows ก็มี Copilot ที่เป็นคล้ายๆกับตัว AI ผู้ช่วยที่คอยช่วยเราใช่ไหมครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นตัว Copilot ที่อยู่บนนะครับของ Windows หรืออยู่ในตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ช่วยเราในเรื่องของพวก Excel นะครับอ่า PowerPoint Word อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ สำหรับ Fabric Copilot มันก็จะเป็น Copilot อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาช่วยเราในการสร้างนะครับ ถ้าเป็น Copilot ที่เราใช้งานอยู่บน Power บี ไอ ก็จะมาช่วยเราในการสร้าง dashboard ให้เรา จาก นะครับที่เราสั่งมันโดยใช้เป็นภาษามนุษย์หรือภาษาคนธรรมดานี่แหละสั่งเข้าไป นะครับ มันก็จะมาทำงานช่วยในการสร้าง dashboard แล้วก็ยังทำงานได้หลากหลายกว่านั้นอีกนะครับ มันไม่ได้สร้าง dashboard อย่างเดียวนะ มันสามารถช่วยเราเขียน query หรือเขียนคำสั่ง ในการดึงข้อมูล รวมไปถึงวิเคราะห์ข้อมูลให้เราได้ด้วย ทั้งหมดเนี้ยในที่เดียวในตัว Copilot ตัวเดียวที่จะช่วยเราได้นะครับ โดยที่เราแทบจะไม่ต้องเข้าไปเข้าใจเทคนิคนะครับ อะไรที่อยู่ข้างในหรือการเขียนคำสั่งอะไรเลยข้างในนะครับ จุดเด่นของตัว Fabric Copilot คืออะไรนะครับ แน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยเราสั่งงานมันได้โดยภาษาธรรมชาตินะครับ ภาษาธรรมดานี่แหละ natural language นะครับ ภาษาพูดเราเนี่ย ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะสามารถ ทำตามคำสั่งที่เราสั่งเข้าไป แล้วก็สร้าง dashboard ตามคำสั่งที่เราสั่งเข้าไป ให้เราอัตโนมัติได้เลย เป็นเหมือนผู้ช่วยเรานะ Copilot นะครับ นอกจากนี้แล้วไอ้ตัวสิ่งที่มันสร้างให้เรานะครับในพอร์ตต่างๆเนี่ยเรายังสามารถเข้าไปเรียนรู้เพื่อพัฒนา skill ของเราเอง ให้สามารถนะครับเรียนรู้จากสิ่งที่ Copilot สร้างให้เรา แล้วเราก็เอามาใช้ในอนาคตได้นะครับ อันนี้คือจุดเด่นของ Copilot นะครับ เรียนรู้ร่วมกับ Copilot แล้วก็เอาไปต่อยอดในงานของเราต่อได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เราสามารถสั่งให้มันทำงานให้เราแล้วก็จบแค่นั้นนะครับ คราวนี้นะครับตัว Copilot มันทำงานให้เราได้ยังไงนะครับ สิ่งที่ Copilot ทำงานให้เราได้นะครับ มันจะมีขบวนการประมาณ สี่ ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมพยายามลดขบวนการให้มันง่ายๆนะเพื่อให้เห็นภาพแบบง่ายๆ เราจะไม่ได้พูดถึงขบวนการข้างในมันนะครับ ว่ามันทำอะไร เพราะว่ามันจะมีขบวนการเยอะแยะเลยข้างในที่มันทำงานอยู่ข้างในที่เราไม่ได้รู้ว่ามันทำอะไรบ้างใน Copilot นะครับหรืออาจจะรู้แหละ แต่ว่าถ้าพูดไปมันจะยืดยาวเลยเอากระบวนการง่ายๆมาให้คุณดูก่อนว่า กระบวนการในการสั่งงานหรือสั่งให้ Copilot ทำงานให้เราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเนี้ยผมแยกมาง่ายสี่ step คือ หนึ่ง แน่นอนนะครับคุณต้องมีคำสั่งหรือมีนะครับคำนะครับแนะนำให้กับ Copilot บอกว่าคุณต้องการอะไร ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญสุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณบอกไม่ได้ว่าคุณต้องการอะไร คุณสั่ง Copilot แบบกว้างๆไปเนี่ย มันก็ไม่สามารถเดาได้ว่าคุณต้องการอะไรนะครับ อย่างเช่นมันอาจจะสร้างตัว dashboard ได้ไม่ตรงกับความต้องการของคุณ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่คุณจะไปบอก Copilot ว่าคุณต้องการอะไรเนี่ย อาจจะต้องบอกรายละเอียดนิดนึง ให้มันชัดเจนนิดนึง แล้วก็มีรายละเอียดมากพอที่ Copilot จะทำตามสิ่งที่เราต้องการได้ อันนี้คือ step ที่หนึ่ง step ที่สองนะครับ พอเราบอก Copilot ไปแล้ว แน่นอน Copilot มันต้องไปดูก่อนว่าข้อมูลที่คุณมีอยู่ คือข้อมูลอะไร เพื่อจะเอาข้อมูลตรงนี้แหละมาสร้างเป็น dashboard ให้คุณ มันต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลคุณก่อน สามพอ Copilot มันวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว AI นะครับ หรือ Copilot ตัวเนี้ยก็จะมาสร้างตัว dashboard ให้คุณนะครับ โดย dashboard ที่สร้างมันก็จะสร้างตามคำสั่งที่คุณบอกมันไปว่าคุณอยากจะได้อะไรบ้าง พร้อมทั้งจากข้อมูลที่มันวิเคราะห์มาแล้ว แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้ dashboard ออกมาพร้อมใช้งานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ สี่ step ที่ทำแบบง่ายๆ สรุปแบบง่ายๆให้คุณดูนะครับว่า Copilot มันทำงานยังไงให้เราบ้างนะครับอ่ะคราวนี้นะครับ การที่จะใช้งาน Copilot นะครับ มันก็มีวิธีการในการใช้งานนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับเคล็ดลับการใช้งาน Copilot ให้เทพทำยังไงนะครับก็อย่างที่บอกไปในเรื่องก่อนหน้านี้แล้วหัวข้อก่อนหน้านี้แล้วว่า เราจะใช้งาน Copilot ให้เทพได้เนี่ยเราต้องเขียน prompt หรือเขียนคำสั่งให้มันชัดเจนนะครับ ถ้าคำสั่งไม่ชัดเจนพอ Copilot ไม่สามารถทำตามสิ่งที่เราอยากได้ ไม่สามารถให้ผลลัพธ์นะครับ ในสิ่งที่เราอยากได้ออกมาได้ เราต้องให้คำสั่งที่ชัดเจนนะครับ หรือเขียน prompt ไงการให้คำสั่งเนี่ยนะครับ กับ Copilot ก็คือการเขียน prompt นั่นแหละ ต้องให้ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ใช้งาน Copilot ให้เหมาะสมกับงานนะครับ เพราะว่า Copilot มันมีหลายตัวเนาะ Copilot มันอยู่หลายที่ มันไม่ได้อยู่แค่ใน Power บี ไอ มันก็อยู่กับพวกอ่า Microsoft สามหกห้า อยู่ใน Windows เพราะฉะนั้นถ้าใช้ Copilot ไม่เหมาะสมสั่งในสิ่งที่มันทำไม่ได้นะครับ ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ ถัดมานะครับ เมื่อนะครับเราทำงานในส่วนของตัว Copilot เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องตรวจสอบผลลัพธ์ก่อนเสมอนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ เราต้องตรวจสอบก่อนว่าผลลัพธ์ที่ได้จาก Copilot เนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงถูกต้องตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ แล้วก็นะครับมีสิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้อง เราต้องตรวจสอบก่อนเพราะว่าเราจะเป็นคนเอาผลลัพธ์ตัวนี้ไปใช้นะครับ เอ ไอ หรือ Copilot ไม่จำเป็นต้องทำงานให้เราถูกต้องเสมอนะครับ ต้องเช็คผลลัพธ์ก่อนว่าเราได้อะไรจากมัน แล้วสิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถไปเรียนรู้สิ่งที่ Copilot สร้างให้เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรีพง report ทั้งหลายนะครับ เราก็สามารถเรียนรู้จากสิ่งที่ Copilot สร้างให้เรา แล้วก็ไปปรับใช้งานในงานของเราต่อไปในอนาคตนะครับอ่ะนะครับ คราวนี้เราต้องมีอะไรบ้างก่อนที่จะใช้ Copilot ได้นะครับ แน่นอนเราใช้ Copilot ใน Fabric เราก็ต้องมีตัวสิ่งที่เรียกว่า Fabric Fabric Capacity หรือมี License นะครับ ในการใช้งาน Fabric ซึ่ง Copilot จะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีนะครับตัว Fabric Capacity ตั้งแต่ขนาด เอฟ สอง เป็นต้นไปหรือสูงกว่านะครับ อันที่สองเลยก็คือต้องให้แอดมินของคุณนะครับ ไปเปิดการใช้งาน Copilot ใน Tenant Setting ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> คุณก็จะต้องให้แอดมินนะครับ ไปเซตพวกนี้เพื่อให้คุณใช้งาน Copilot ได้ และสุดท้ายคุณต้องอยู่ในพื้นที่ที่รองรับการใช้งาน Copilot ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ ในประเทศไทยที่ใช้นะครับตัว Azure ที่อ่า Southeast Asia ก็จะรองรับการใช้งาน Copilot อยู่แล้วนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างของตัวการใช้งานตัว Copilot กันครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ มาที่ตัวหน้า Report ของเราก่อนนะครับอ่ะนี่คือที่ที่หน้า Report ของเรานะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราใช้งานในส่วนของตัว Copilot นะครับ ตัว Copilot ของเราเนี่ยนะครับ ที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ที่หน้า Dashboard หรือหน้า Power บี ไอ เนาะซึ่ง Power บี ไอ เนี่ยครับ อันนี้คือผมเปิด Report Power บี ไอ ขึ้นมาหนึ่งตัวก่อน ให้คุณเห็นนะครับคราวนี้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งาน Copilot เนี่ยถ้าสังเกตนะครับที่ Power บี ไอ ของเรา มันก็จะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของ Copilot โชว์ให้เราเห็นอยู่ในหน้าของ Report อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการสร้าง Report ขึ้นมาใหม่ เราไม่สามารถสร้าง Report จากหน้านี้ได้นะครับ หน้านี้มันเป็นหน้าอะไรครับ เป็นหน้าดู Report ถ้าเราต้องการสร้าง Report ขึ้นมาหรือสร้าง dashboard หน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราต้องคลิกเพื่อจะ edit report ตัวนี้ก่อน ให้มันเป็นหน้า edit ก่อนนะครับ หน้านี้ก็คลิก edit เนาะ แล้วค่อยคลิก Copilot อันนี้เป็น Copilot ตัวที่สร้าง dashboard ให้เรา ก็คลิก Copilot อีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ข้างๆเห็นไหมครับ จะมีในส่วนของตัวนะครับ เป็นคล้ายๆแชทนะครับ หน้าจอที่เราสามารถคุยกับ Copilot ได้ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการคอม prompt Copilot นะครับ ในที่นี้ผมจะใส่คำสั่งเข้าไปนะครับ ในตรงนี้นะครับผมจะใส่คำสั่งเข้าไปให้ Copilot มันสร้าง dashboard ให้ผม อันนี้ผมเขียนไว้ละล่วงหน้านะครับคำสั่งที่ใช้ในการให้ Copilot ทำงานให้เรานะครับ ผมเขียน prompt แบบนี้สร้างหน้า report หน้าใหม่นะครับ เพื่อใช้เป็นหน้าสำหรับผู้บริหารนะครับอ่าเดี๋ยวนี้ผมพิมพ์สร้างหน้าใหม่นะครับ เพื่อใช้เป็นหน้าสำหรับผู้บริหารนะครับ เอามาทุกคอลัมน์เลยที่อยู่ใน Data ที่เรามี แต่ว่ามันมีคอลัมน์ไหนถ้าไม่ใช้เราสามารถบอกได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เราไม่ใช้ product category เราก็บอกมันไม่ใช้คอลัมน์นี้ เอามาสร้างนะครับ เป็น slicer นะครับ ให้ผู้บริหารนะครับ รวมไปถึงให้เลือก visual ให้เหมาะสม visual คือพวกกราฟต่างๆเนอะโดยเฉพาะพวก bar chart donut chart card หรือ matrix พวกนี้ให้เอาใส่เข้ามาใน report ตรงนี้ของเรา อันนี้คือคำสั่งจะว่าผมสั่งค่อนข้างลงรายละเอียดเลยนะว่าเราอยากจะสร้างอะไรจากอะไรไม่เอาอะไร แล้วก็กด ตัวนี้ส่งคำสั่งให้ Copilot สร้าง report ให้เรานะครับ รอ Copilot สร้าง report ให้เรานิดหนึ่งเห็นว่ามันกำลังทำงานให้เราอยู่ อันนี้มันก็สร้างหน้าใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับ มีการวางในส่วนของตัวพวกกราฟทั้งหลายลงไปใน report ตัวนี้ให้เรา จนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันสร้าง report ให้เราเรียบร้อย เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้า dashboard หรือ report ที่ตัว Copilot สร้างให้เรานะครับ เราก็สามารถเอาหน้านี้เนี่ยใช้ในการดูข้อมูลนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันใส่พวก slicer ก็คือตัวที่ฟิลเตอร์ข้อมูลให้เราได้เลยนะครับสามารถฟิลเตอร์ข้อมูลจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Copilot ก็จะช่วยเราในการสร้าง report ตรงนี้ ให้เราแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาทำงานในการสร้าง report ตรงนี้เอง ให้ Copilot ไปศึกษาข้อมูล เราบอกสิ่งที่เราต้องการ แล้ว Copilot ก็สร้าง report ให้เรา เราก็จะได้ report ของเราจาก Copilot แบบง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมว่าจะได้นำนะครับ หัวข้อในวันนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ในอนาคตไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ